เครื่องสำอางแตงโมเนี่ยเราเอาไปให้ใคร
ให้แฟนครับ
แฟนแฟนชอบเหรอ
ครับ
ตอนที่พี่เอาไปให้อ่ะพี่ไปบอกแฟนว่าไง
โอเคผ่านอนุมัติ
บอกว่าซื้อมาให้ครับ
อ๋อ ฉลาดเอากวดใน
เออเรานี่ชื่อชื่ออะไร
สิงหาทุมขอนครับ
สิงหาสิงขอนเนาะ
สิงหาทุมขอนครับ
เออสิงหาทุมขอน เอ่อที่ที่เราไปเออเฮายอมรับว่าที่ว่าไปขโมยของเพิ่นน่ะนะ
โลตัสครับผม
เออรถตัดกับกับมอไซค์เนาะ
ครับผม
มึงขโมยอะไรที่โลตัสมึงขโมยอะไรที่โลตัส
เหล้าครับ
เออเป็นเป็นเราได้ยักขวด
สองขวดครับบ่ได้บ่ได้มาครับ
นี่เราบ่บ่ได้สิเขาเห็นก่อนแลนก่อน
เอาไว้กันครับ
อืมเจ้าเจ้ามอไซค์นี่เอามาอยู่
ครับผม
เอาเอาเพื่อลบหนี
ครับผม
บ่บ่ได้เจตนาลัก
ครับ
โอเคก็ให้การเป็นความเป็นจริงเด้อที่จริงกันเจ้า ที่จริงกันจังเออเราจังสิมันไปเคลียร์เขาหนุ่มมื้อนี้เด้แต่เจ้าไปเมามอไซค์เขาต่ออีกมันเลยเป็นปัญหา
เอาความจริงให้สิ
เออแต่ว่าก็
ที่เรียกว่าเอามาว่าจะว่าจะเอากลับไปขึ้นเพื่อนนะครับ
เออ
เออ
มื้อนั้นเลยว่าจะไปกลับไปเลยครับ
ถ้ามึงคุยแบบนี้โอเค
ครับ
เออแค่นั้นเอง
ง่าย
พูดที่แปลกจะ
ไปลุก
ตันแล้วเราก็ไปหยิบเอาเอาเหล้าขาวครั้งสุดท้ายเนาะแต่ว่าเราเราไม่ได้ เราเราไม่ได้เราก็เอาไปซ่อนไว้ พอดียามจับได้เราก็วิ่งออกจากโลตัสเนาะเราได้ใช้เองไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ใช้ครับ
ครับ แล้วหลังจากที่ลักขโมยครีมแตงโมแล้วกลับมาขโมยของที่โลตัส
ครับ
กี่ครั้งครับ
โลตัสสองสามครั้งครับ
สามครั้งครั้งแรกได้อะไรครับ
ได้ได้เหล้าไปครับ
ยี่ห้อ
วอดก้าเหมือนกันครับ
วอดก้ากี่ขวดครับ
สองขวดครับ
ครั้งที่สอง
เป็นเป็นวอดก้าเหมือนกันครับ
ก็กี่ขวดครับ
สองขวดครับ
ครั้งที่สาม
วอดก้าครับ
วอดก้าได้ไปกี่ขวด
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เนาะ
ครับ
แล้วไม่ได้เราก็เลยเอ่อเจอยามไล่ก่อน
ครับ
เราก็เลยทิ้ง
เครื่องสำอางแตงโมเนี่ยเราเอาไปให้ใคร
ให้แฟนครับ
แฟนแฟนชอบเหรอ
ครับ
ตอนที่พี่เอาไปให้อ่ะพี่ไปบอกแฟนว่าไง
โอเคผ่านอนุมัติ
บอกว่าซื้อมาให้ครับ
แฟนเขารับไหม
ไปกันไป
อ๋อเขาเขาเขายิ้มไหมล่ะตอนนั้น
ได้ได้
แล้ววิ่งออกมาแล้วก็ไปขโมยรถต่อ
เอาของเอาไว้เสร็จแล้วก็เหนื่อยเดินกลับบ้านไม่ไหวครับก็เลยเอาเห็นรถเสียบกุญแจอยู่ก็เลยขับกลับบ้านไปเลยครับ
โอ้
ไม่ได้ว่าตั้งใจจะขโมยรถไปครับ
อืม
คือกะกลับบ้านไปเสร็จแล้วก็กะว่าจะไม่ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะเอาคืนครับ แต่ว่าพอดีทางตำรวจตามไปก่อนครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ